สวัสดีค่ะ น้องๆนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูวิไลวรรณแก้วทันใจ ในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษา ในวันชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่องการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราจะมาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูมีคำถามมาถามนะคะ ว่าในครอบครัวของนักเรียนประกอบด้วยสมาชิกกี่คน และมีใครบ้างคะ ค่ะ นักเรียนแต่ละคนคงตอบไม่เหมือนกัน บางคนก็อยู่แบบครอบครัวเดี่ยวเนาะ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวของนักเรียนเอง แล้วก็น้องของนักเรียนเนาะ บางคนก็ประกอบด้วยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ แต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันใช่ไหม นักเรียนมีหน้าที่รับผิดชอบในงานบ้านหรือไม่ นะ บางคนก็ตอบว่ามี เพราะว่าบางคนเนี่ย ช่วยงานพ่อแม่ ซักผ้าล้างจานถูบ้านรดน้ำต้นไม้นะคะ บางคนไม่ทำเลยใช่ไหมคะ ถ้าคุณครูถามว่า หน้าที่ของลูกควรมีอะไรบ้าง นักเรียนตอบได้ไหมคะ นะ ทุกคนตอบได้อยู่แล้วว่าหน้าที่ของลูกมีอะไรบ้าง ถามหนึ่ง นักเรียนคิดว่าสมาชิกแต่ละคนควรมีหน้าที่อะไรบ้างคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าที่ ของสมาชิกในบ้านนะคะ แต่ละคนว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไรบ้าง ควรทำอย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวมีอะไรบ้าง มาดูหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ก่อนว่าคุณพ่อคุณแม่ของเราเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะคะ หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็นผู้นำครอบครัวนะคะ หารายได้มาเลี้ยงครอบครัว ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกในครอบครัว ช่วยกันแก้ปัญหาของสมาชิกในครอบครัว เป็นแบบอย่าง ที่ดี คุณพ่อคุณแม่ มีหน้าที่อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี ไปเราจะมาดูหน้าที่ของลูกบ้างนะคะ ว่าลูกควรทำอย่างไรบ้าง ตั้งใจเรียนหนังสือ มีความรับผิดชอบนะคะ ช่วยเหลืองานบ้าน งานบ้านที่เราสามารถทำได้นะคะ ถูบ้าน กวาดบ้าน รดน้ำต้นไม้ ซักผ้านะคะ อันนี้คือหน้าที่ที่เราสามารถทำได้ นักเรียนก็ควรจะทำนะคะ รู้จักอดออมใช้จ่ายอย่างประหยัดนะคะ มีความกตัญญู ช่วยดูแลญาติผู้ใหญ่ เช่น เรามีปู่มีย่าที่แก่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องควรดูแลคุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย หรือคุณป้า คุณน้าคุณอานะคะ เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ และผู้ที่เป็นญาติผู้ใหญ่นะคะ เช่นลุงป้าน้าอานะคะ ปู่ย่าตายายนะคะ ทีนี้เราก็มาดูหน้าที่ของญาติบ้าง ว่าญาติของเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ ญาติก็จะช่วยกันอบรมสั่งสอนลูกหลานนะคะ ช่วยเหลืองานในครอบครัว ความรักความอบอุ่นกับลูกหลาน ช่วยแก้ปัญหาในครอบครัว และก็เป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะคะ ค่ะ เราจะมาสรุปบทเรียนนะคะว่าการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะคะ การอยู่ร่วมกันในครอบครัว สมาชิกของครอบครัวควรปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน เคารพซึ่งกันและกัน การปฏิบัติตนดังกล่าวจะช่วยส่งเสริมให้ครอบครัวเกิดความอบอุ่นนะคะสำหรับตัวของนักเรียนเอง การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว นักเรียนจะต้องตั้งใจเรียน ประหยัดอดออม ช่วยเหลืองานบ้าน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่หรือญาติผู้ใหญ่นะคะสำหรับงานในวันนี้นะคะให้นักเรียนปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะคะ จะทำอย่างไรที่เรียกว่าปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวบ้างคะ เช่น ตั้งใจเรียน ประหยัดอดออม ช่วยเหลืองานบ้าน เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่และญาติผู้ใหญ่ นักเรียนจะทำข้อไหนนะคะ ให้ทำที่บ้านเลยนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ เราจะพบกันแค่นี้ ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนถึงเรื่องประโยชน์ของการมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ